เราเป็นแม่ค้าไม่ธรรมดานะคะแม่ค้าอย่างเรานี่แหละจะเป็นแม่ค้าที่เป็นนักธุรกิจได้ในอนาคตคุณเชื่อครูค่ะเพราะครูก็มาจากแม่ค้าที่ปักเป้าว่าครูจะเป็นนักธุรกิจในอนาคตแล้วตอนนี้ครูก็เป็นนักธุรกิจหญิงแห่งอาเซียนปี 2021 ปักเป้าไว้ค่ะ ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้บนโลกใบนี้ แม่ค้าอย่างเราจะสร้างคุณค่ากับโลกจะเป็นไปไม่ได้ได้ยังไงในเมื่อเรามั่นใจ ครูอ่ะเป็นคนเป็นนักต่อสู้เป็นคนที่ไม่เคยกลัว ถ้าอะไรที่เราจริงทำจริง แบบอะไรที่มันจริงอะค่ะเราจะไม่กลัวเราจะสู้แบบ สุดๆอะค่ะ แล้ววันนี้ก็พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นแล้วว่าเห็นไหมเอาชาชงชาแคปไปตรวจเป็น10 จังหวัด นะคะแล้วก็ได้รับรางวัลเกี่ยวกับการบริหารธุรกิจเป็นธุรกิจที่ยอดเยี่ยมเป็นสินค้าที่ได้คุณภาพแล้วครูอยากจะบอกทุกคนนะคะเราจะรอดถ้าเราช่วยกันวันนี้ถึงแม้ว่าคุณไม่ได้ขายอย่างอื่นหรือว่าคุณอยากจะลองขายแบรนด์นี้ อาจจะไม่ใช่เป็นแค่ทางเลือกหรือทางรอดแต่อาจจะเป็นแหล่งศึกษาข้อมูลให้กับคุณเป็นอย่างดี 1 แบรนด์เรามีภาพให้ใช้ฟรีมีคอนเทนต์ให้มีการเรียนการสอนฟรีทุกอย่างสอน Lazada สอน Shopee สอนการ ขายผ่านช่องทางต่างๆนะคะ สอนทำภาพอะไรก็แล้วแต่สามารถไปเรียนย้อนหลังได้เรามีครบจบในแบรนด์นี้ ไม่ต้องจ่ายตังค่ะเราอาจจะคุณอยากจะเสียเงินมันจะได้คุณค่าอันนั้นไม่ได้ผิดแต่กำลังจะบอกว่าถ้าวันนี้เศรษฐกิจแบบนี้มาเรียนฟรีเพื่อเป็นฐานให้กับคุณในอนาคตเรียนในแบรนด์เราเข้าสู่ปี 65 คุณอาจจะไปเป็นดาวเด่นบนฟากฟ้าคุณอาจจะไปสร้างอะไรเองคุณอาจจะจากการมาเรียนรู้ฟรีจากแบรนด์เราก็ได้วันนี้เป็นโอกาสดีนะคะตั้งแต่ทำมา4เข้าปีที่5ไม่เคยมีโปรโมชั่นส่งฟรีฟังปากชนิตาไม่เคยมีโปรโมชั่นส่งฟรีแต่จัดเพื่อยุคโควิดจริงๆเท่านั้นนะคะบอกเลยว่าเราจะสู้วิกฤตไปด้วยกันคุณคะอยากได้สินค้าอยากลองขายอยากได้สินค้าที่ซื้อไม่ต้องใช้เงินเยอะแต่ ได้กำไร อยากลองอยากเรียนอยากเรียนฟรีอยากลองขายเงินมีน้อย ลองดูค่ะเลทต่ำสุดลองดูส่งฟรีมันมีโปรโมชั่นส่งฟรีนะคะตอนนี้คุณสามารถเลือกโปรโมชั่นส่งฟรีหรือสามารถซื้อตามเลทได้เลยนะคะตามเลทมีค่าส่งแต่โปรโมชั่นมีการส่งฟรี ไม่เคยจัดมาก่อนนะคะไม่เคยจัดมาก่อน4ปีที่ผ่านมาเข้าปีที่5ไม่เคยจัดแต่ตอนนี้ค่ะอยากช่วยเหลือคนที่อยากมีอาชีพจริงๆ ก้าวเข้ามาค่ะวันนี้เราอาจจะไม่ใช่แค่ทางรอดหรือทางเลือกของคุณเราอาจจะเป็นแหล่งวิชาการเราอาจจะเป็นแหล่งข้อมูลเราอาจจะเป็นสิ่งที่คุณอยากรู้แต่คุณไม่มีตังเรียนก็ได้ เข้ามาค่ะ ที่นี่มีสอนฟรีทั้งหมดที่นี่ มีโค้ชมีครูสอนฟรีไม่คิดตังค์นะคะแล้วหลังจากที่คุณรู้แล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่เพียงพอคุณค่อยไปจ่ายตังเรียนโอเคไหมโอ๊ย คุณคะ เสียค่าคอร์สมาเกือบล้านเสียค่าคอร์สมาครึ่งล้านเกินครึ่งล้าน สอนฟรีผ่านเพจเปลี่ยนความคิดพิชิตเงินล้านนะคะฟรีไม่เคยเก็บค่าคอร์ส 4-5 ปีมาไม่เคยเก็บค่าคอร์สค่ะสอนฟรีแต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไปเสียค่าคอร์สที่ไหนไม่ได้กำลังบอกว่าครูอาจจะเป็นแค่การปูพื้นฐานให้กับคุณ คุณรู้ไหมว่าปูไม่ปูไม่รู้รู้แค่ว่าคนมาเรียนกับครูฟรีจับเงินล้านไปไม่รู้กี่คนแล้วหลายคนพลิกชีวิตจากการเรียนฟรี ตอนนี้หมดหนี้มีบ้านมีรถเป็นแม่บ้านแต่ตอนนี้มีเงินมีทองโอ้โหมั่งคั่งเหลือเฟือเป็นครูเป็นโค้ชมาสอนคนฟรีๆสอนคนทำ TikTok สอนคนทำ Shopee สอนคนทำ Lazada สอน จากคนที่เรียนในเพจครูฟรีๆนะคะเพราะฉะนั้นก็เอาที่คุณตัดสินใจเนาะครูก็บอกคุณได้แค่นี้จริง